ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ E plus นะ PRERUNNER มาลอยๆคันนะ สีขาวจั๊วเลยนะ ที่สำคัญตัวนี้มีของแต่งมาด้วย ตัวนี้เลยไฮไลท์อยู่นี่ ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยเขาติดโช้คเสริมมาอีก accessory มาเต็มเลยนะ ก็ต้องบอกเลยนะว่ารถ ห้า ปีแล้ววิ่งแสนสามกว่าเนี่ยวิ่งปีหนึ่งอ่ะไม่ถึง สามหมื่น โลเลยนะ วิ่งน้อยมากครับ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ มาหล่อๆอีกคันนะ สีขาวจั๊วเลยนะ Hilux Revo หน้าหล่อมากนะ ตัวนี้เป็นโฉมที่เรียกว่าโฉมหน้ายักษ์นะ เป็นหน้าแบบ Rocco นะครับ สวยมากและที่สำคัญได้สีขาวด้วยนะครับ เป็นสีขาวมุกนะของโรงงาน ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ E plus นะ PRERUNNER ที่สำคัญตัวนี้มีของแต่งมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คันนี้รายละเอียดเยอะดีนะ ผมรีบเอาเข้ามารีวิวก่อนเลยเพราะรถสวยจัดนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ มือเดียวนะครับ เรามาดูกันนะรถสวยขนาดไหนนะ แน่นอนสีขาวมุกเท่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วตัว E plus PRERUNNER เนี่ยมาพร้อมกับไฟหน้าตัวนี้เป็น Projector Headlight Daytime Running Light เหมือนตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้เหมือนตัวท็อปเลยหน้าเป็นแบบ Rocco เลยนะ ไฟหน้านะครับ แน่นอนไฟตัดหมอกมีมาให้เหมือนกันนะครับ เป็นไฟตัดหมอก แล้วที่สวยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาตัดกับ gloss black แล้วก็โครเมียมแบบนี้กับสีขาวมันเลยดูแบบโอ้โห ดูสวยดูหรูอ่ะ ดูเท่มากนะครับ กระจังหน้าก็เช่นกันนะ เป็น gloss black กับโครเมียมนะพอมันตัดกับสีขาวเนี่ย อย่างเงี้ยเราเห็นทั้งคันเนี่ยดูเงี้ย โอ้โห ดูสวยจริงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีติด parking sensor มาด้วย อันนี้นะ ถ้าว่าด้านหน้ามี parking sensor มาด้วยนะ ตัวนี้ อันนี้เขาติดเพิ่มมา แต่โดยรวมดูดีนะครับ ก็มีทั้ง parking sensor หน้าด้วยให้ เวลาจะขับอะไรก็รถช่วงมันยาวหน่อยก็ระวังได้นะครับ ด้านข้างเนี่ยเท่มากนะ มาพร้อมกับกาบ อันนี้เขาแต่งเพิ่มมานะ เป็นกาบซุ้มสี่ล้อนะครับ มีมาหมดเลยนะ แต่งแบบ Rocco เลย ดูเท่มากนะครับ อันนี้มีมาให้ ตัวนี้เนี่ยเป็นแม็กสิบเจ็ดนิ้วเดิมๆเลยนะครับ พร้อมกับยางปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะ อันนี้ยางใหม่กริบเลย สภาพสวยมากนะครับ อันนี้บอกใช้กันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนที่ผมบอกแต่งมีอีกนะ นี่กันศาสตร์นะครับ มีแต่งกันศาสตร์จาก dealer มาเลยนะ จากตัวแทนจำหน่ายเข้ามาให้เรียบร้อยนะ สวยงามนะครับแบบนี้นะครับ ด้านข้างบันไดข้าง PRERUNNER มาพร้อมกับบันไดข้างสีดำนะ สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวนี้เลยไฮไลท์อยู่นี่ นี่ครับเขามีฝาปิดท้ายแบบไฟฟ้ามาให้ด้วย อันนี้เจ้าของเดิมบอกให้เลยว่ารักษาจริงนะครับ ตัวเนี้ยเป็นฝาปิดท้ายแล้วก็แน่มันเรียกว่าเวลาใช้งานเวลาฝนตกเนี่ยได้ใช้จริงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองทดลองใช้กันดู ฝาท้ายนะ อ่า นี่อย่างนี้เลยนะเป็นควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเลยนะอันนี้ดีมากนะครับอันนี้ผมเปิดให้ก่อน ดูดีไหม อันนี้ใช้งานได้จริงเลยนะครับ นี่โลโก้ Prerunner มีครบนะอันนี้รถเดิมสีสวยเลยนะครับแล้วก็นี่ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยเวลาเราจะต้องการปิดเก็บของให้มันมิดชิดก็สามารถปิดลงมาได้นะเป็นไฮดรอลิกหมดเลยนะครับดูดีด้านท้ายสวยงามนะตัวนี้ Prerunner ตัว E plus แน่นอนมาพร้อมกับมือจับโครเมียมแล้วก็กล้องมองหลังให้ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้และเซ็นเซอร์ด้านหลังเขาก็มีมาให้ด้วยนะมีเท่ากับรถคันนี้มีติดตั้งเพิ่มเป็นเซ็นเซอร์หน้าหลังมีให้เรียบร้อยหมดเลยเจ้าของใช้รักษาจริง มาดูสภาพภายในนะนี่ ที่เจ๋งกว่าคือนี่ครับมีตัวช่วยเบาแรงนะของฝาท้ายอันนี้เบามากเป็นแบบนี่เขาใช้โช้คด้วย ใช้โช้คช่วยด้วย นะไม่ใช่แค่เบาอย่างเดียวเขาติดโช้คเสริมมาอีก หรูใช้งานได้ดีเลยเนี่ยเนี่ยลองดูนะปิดวางก็นุ่มๆลงมาเลย นะฮะดูดีมากนะแล้วก็ ท้ายฝาท้ายเดิมหมดนะอันนี้ฝาท้ายเดิมจริงนะ สภาพโครงสร้างสวยสวยกริบเลย liner สวยกริบเลยแทบจะไม่ได้ใช้เลยเราให้ดูเลยแล้วกันนะสภาพสวยจริงคันนี้ใครได้ไปโชคดีมากนะอันนี้เบาแรงด้วยนะครับมาดูด้านล่างกัน นี่ ไม่อยากจะโม้เลยด้านนี้ด้านล่างสวยจริงนะยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านล่างช่วงล่างสวยกริบเลยนะเหมือนรถใหม่เลย หายากนะสภาพแบบนี้นะรถปี สองพันสิบแปด แต่สภาพแบบนี้ผมว่าหาแทบไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลองปิดฝาท้ายกันนะเวลาไม่ใช้นะเราก็ปิดฝาท้ายได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เนี่ยตัวนี้ไฮไลท์ เด่นเลยนะ ต้องเรียกว่า นี่ครับน่าใช้มากนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันด้านในก็แน่นอนตัวนี้เป็น E plus Prerunner มาพร้อมกับเบาะผ้านะอันนี้เบาะผ้าโรงงานยังเดิมๆอยู่สภาพสวยกริบเลยนะ ฟองน้ำแข็งปึงเลยนะยังอยู่ในสภาพดีมากเราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ เอาล่ะ ตัวนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้เลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ กิโลนะ อันนี้ถ้าเทียบเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้รถ สองพันสิบแปดจุดสองพันสิบแปด เนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะว่ารถ ห้า ปีแล้ววิ่งแสนสามกว่าเนี่ยวิ่งปีหนึ่งอ่ะไม่ถึง สามหมื่น โลเลยนะวิ่งน้อยมากครับ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองวันนี้เนี่ยสภาพแบบนี้เนี่ยผมว่าหายากนะเนี่ยพวงมาลัยสภาพกริบเลยหนังยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากเบาะเมื่อกี้บอกแล้วนะสมบูรณ์มาก แสดงว่าเจ้าของใช้รักษาจริงนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลนี่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับพลาสติกพ่นสีเงินตัวนี้สวยนะ insert เป็น E plus ก็จะมี insert แบบนี้นะครับแล้วก็ลิ้นชักด้านบนนะอันนี้มีแอร์ให้ลิ้นชักด้านล่างนี่กว้างขวางใส่ของได้เยอะเลยนะครับตามสไตล์ Revo นะครับ ส่วนจอตัวนี้เนื่องจากเป็น E plus แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะ เมื่อกี้ที่เราให้ดูนะ นี่มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยเลย พร้อมเส้นกะระยะ กล้องชัดเลยนะครับ จอประมาณ แปด นิ้วนะ ใหญ่โตนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันเยอะนะ ซี ดี ยังเล่นได้อยู่ อันนี้จอรุ่นเดิมนะยังเป็น ซี ดี เล่นได้อยู่นะครับ แล้วเมนูตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อได้เยอะนะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะ อันนี้เชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อพวก เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี อันนี้ได้แน่นอนนะ อันนี้สบายๆเลยนะครับ ส่วน Air ตัวนี้เป็น Air แบบ manual อยู่นะครับ อันนี้เป็น manual เพราะปกติ E กับ E plus เนี่ยเป็น manual อยู่แล้ว ยกเว้นตัวท็อปคือตัว G เนี่ยจะเป็น Air Auto อันนี้ก็ใช้งานได้ดีนะ เย็นสบาย เนี่ย เย็นสบายนะครับ แล้วก็ด้านล่างเอกลักษณ์ Revo มี power outlet ให้ สอง ตำแหน่ง พร้อมช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ให้ด้วย อันนี้สมบูรณ์นะฮะ ดีเลย ตรงฐานคอนโซลกลางก็จะเป็นตำแหน่งของที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีอีก สอง ตำแหน่งที่ด้านข้างของคนนั่งแล้วก็คนขับ เป็น สี่ ตำแหน่งเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะ อันนี้เหลือเฟือเลยนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะ ตามมาตรฐาน Revo อยู่แล้วนะครับ สามารถ shift นะครับ แบบ Sport Mode ได้นะ Shift Up Shift Down ที่คันเกียร์นะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้ สอง โหมด Eco Mode Power Mode มีมาให้เรียบร้อย เบรกมือตัวนี้เป็นเบรกมือแบบ manual นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนตัวนี้ก็จะเป็นที่เท้าแขนแบบหุ้มแบบลายเดียวกับผ้าของเบาะนะครับ เป็นผ้านะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีช่องเก็บของให้ ไซส์กำลังดี ส่วนพวงมาลัยเมื่อกี้บอกแล้วหุ้มหนังนะ E plus ตัวนี้หุ้มหนังอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เป็น multi function นะครับ มีด้านซ้ายด้านเดียวให้นะ ด้านซ้ายเนี่ยคือ E plus เนี่ยจะมีอยู่ด้านซ้ายให้นะ E E plus มี multi function อยู่ด้านซ้าย จะเป็นด้านซ้ายใช้ควบคุมพวกจอนะที่ใช้ของ Control วิทยุนะครับ แล้วก็มี voice control วางสายรับสายโทรศัพท์นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะมีแค่ปุ่มเดียวนะ เขียนคำว่า display ตัวนี้จะใช้ควบคุมจอเล็กๆ ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะ อันนี้ก็จะบอกข้อมูลต่างๆ ได้เหมือนจอใหญ่ สี่จุดสอง นิ้วที่พวกรุ่นตัวท็อปตัว G เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อมูลเขามีให้เท่ากันนะ เพียงแต่จอเขาเล็กกว่า และเป็นจอแบบสีเดียวสีน้ำเงินนะครับ ก็เอาละถ้าดูแค่ฟังก์ชันถือว่าใช้งานได้ดี แต่ว่าจออาจจะเล็กไปนิดนึงในสำหรับแบบดูไม่ค่อยทันสมัยนะ ในสายตาของลูกค้าบางท่านที่บอกอุ้ยกระบะพรีเมียมนะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค ข้อมูลต่างๆใช้ได้ดีนะครับ Revo เนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายอยู่แล้วนะเนี่ยเบาะนั่งสบายนะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยดี เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่าสภาพเบาะสมบูรณ์นะครับ อันนี้ข้างหลังเนี่ย <laughs> สภาพฟองน้ำแน่นกว่าสภาพด้านหน้าอีก ดูแล้วเนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้นั่ง ใช้รักษามากนะครับ นี่เบาะผ้า คือถ้าเบาะผ้าเนี่ยใช้ไม่รักษาเนี่ยพูดง่ายๆเลอะแล้วรักษายาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขารักษามาดีนะเจ้าของเดิมรักษาดีมากนะครับ แล้วก็นี่ที่สำคัญนะ ออปชันต่างๆมีมาให้นะครับ hook มีมาให้กระเป๋าด้านหน้ามีมาให้ สองตำแหน่งนะครับ อันนี้ตามสไตล์ตัว E อยู่แล้ว ซึ่ง E และ E plus เนี่ยจุดที่ผมชอบตำหนิคือตรงคอนโซลกลางเนี่ยแหละ คือเขาไม่มีอะไรมาให้เลย น่าเสียดายอย่างเดียวนะ แต่จุดอื่นเนี่ยเรื่องความสบายเนี่ยการนั่งเนี่ยดีนะครับอ๋อแล้วคันนี้เนี่ยเขามีพรมมาให้ทั้งหมด สี่ตำแหน่งเลยนะ อันนี้เจ้าของเดิมก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะ ก็ถือว่าสบายไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ใช้งานได้เลยนะ ส่วนการนั่งเนี่ยระยะทางไกลก็มีนี่ครับที่เท้าแขนให้นะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ สองตำแหน่งนะครับแอร์เนี่ยถึงจะไม่มีแอร์ด้านหลังให้แต่ว่าแอร์ก็ยังเย็นสบายนะครับ เพราะว่าแอร์ของโตโยต้านี่เราไม่ต้องห่วงแล้วสี่ที่นั่งประมาณนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูเรื่องอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผม present ตลอดก็คือเรื่องการพับเบาะนะครับ พับเบาะได้ตัวนี้ใช้คล้องเอานะครับ คล้องเอาที่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถคล้องเอาที่คอได้นะครับก็สามารถพับแบบ สี่สิบ หกสิบ ได้นะครับ อันนี้ก็สะดวกสบายนะ ใช้ขนของเพิ่มเติมได้ด้วยนอกจากด้านหลังแล้วนะครับ ไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์ยอดนิยมเลย เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะ ตัวนี้สวยงามนะครับ เป็นเครื่องยนต์ยอดนิยมรหัส สอง จี ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับ ใช้ใน Fortuner ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอยู่ในเครื่องของ Revo เนี่ยยิ่งสบายเลยเพราะน้ำหนักเขาเบากว่า Fortuner นะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมาก ดูแลรักษาง่าย ค่าบำรุงรักษาต่ำมากนะครับ ตามสไตล์โตโยต้าอยู่แล้วนะครับ รถคันนี้โครงสร้างสวยมากนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะน็อตเดิม ฝาเดิมหมดนะครับ สภาพสวยมากนะครับ สติกเกอร์มีนะครับ ครบนะครับ สภาพโดยรวมดีนะ แล้วก็เพลทเนี่ย ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เดือน February นะครับ จริง ๆ แล้วต้องบอกเลยนะ รถถ้าปีนี้ถ้านับ สองพันยี่สิบสาม เดือนนี้ก็เดือนเดือน March ด้วย จริง ๆ แล้ว ห้า ปีเต็มนะ ไม่ใช่แค่ สี่ ปีนะ อันนี้ต้องเรียกว่ารถ ห้า ปีเต็ม แล้วถ้าวิ่งแสนสามเนี่ย ถือว่าวิ่งปีหนึ่งเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สองหมื่น กว่าโลไม่ถึง สามหมื่น โลนะ ถือว่าวิ่งน้อยมาก และสภาพแบบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ สภาพสวยจริงนะครับ มาดูราคากัน ราคารถคันนี้นะครับ สุดคุ้มเลย Prerunner ตัว E Plus Auto ราคาออกห้างเนี่ย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะ เกือบ เก้าแสน นะ คือ เก้าแสน ทอนพันเดียว วันนี้ผ่านไปแล้ว ตีไป ห้า ปี นี่ครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ โอ้โห save ไปแล้ว สองแสนห้าหมื่น แน่ๆ เต็มๆเลยนะครับ นั้นรถคันนี้สภาพแบบนี้นะ วิ่งปีละ สองหมื่น กว่า คุ้มสุดคุ้มนะครับ คุณลูกค้าที่กำลังจะมองหา Revo ใช้อยู่นะ คันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง เพราะเป็นรถบ้านมือเดียวจริงๆนะ สภาพสวยจัดนะครับ แล้วก็เราเห็นแล้ว accessory มาเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกาบข้าง ไอ้ฝาปิดท้ายนะเขาก็เซ็นเซอร์รอบคัน สภาพสวยจริงนะครับ ใครกำลังมองหารถใช้งานอยู่คันนี้รีบเข้ามาจับจองกันนะครับ รถสวยๆนะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับ ที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อฝ่ายขาย มีเบอร์ติดต่อด้านล่างครับ พร้อม คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากติดตามรถสวยๆ ที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราในทุกๆวันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ